ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้ว เด่นสามตัว มาหนึ่งตัวเด่นเจ็ดแปดเก้าครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นแปดกับเก้าวิ่งแปดตัวเดียวครับ วิ่งแปดตัวเดียว อ่าส่วนเลขจับคู่ก็มีแปดศูนย์ แปดเก้า แปดหก แปดสี่ส่วนตัวรองกับเจ็ดสี่ เก้าสี่ครับ สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงมีแปดศูนย์กับแปดเก้าครับ สามตัวกับรุดคือเก่าเนาะครับเนาะสี่แปดศูนย์ สี่แปดเก้า สองตัวกับรุดเน้นฟันธงให้ก็มีแปดศูนย์กับแปดเก้าครับ เลขออกแปดหนึ่งครับ หก แปดหนึ่ง สองตัวกับแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเนาะครับ สองตัวแปดหนึ่งจับคู่ให้แปดศูนย์ออกแปดหนึ่งครับก็รุดคือเก่าเนาะครับเนาะส่วนเลขจับคู่ก็ยังบ่ทัน เขาลองเขาลอยอย่างเนาะครับส่วนเลขวิ่งเนาะครับวิ่งแปด นี่ครับวิ่งแปด เขาเลขวิ่งคือเก่าครับงวดที่แล้วกับเขาเลขวิ่งหนึ่ง งวดนี้เขาวิ่งแปดงวดก่อนเขาวิ่งสี่ เขามาเรื่อยๆครับเขามาเรื่อยๆแต่ว่า จับคู่ยังบ่ทันเขาเนาะครับเนาะ พี่น้องก็ลองเอาไปจับ อ่าคู่กับอาจารย์ที่มันแม่นๆเนาะครับเนาะ ส่วนของผมก็ยังบ่ทันแม่น สำหรับเลขจับคู่ส่วนเลขวิ่งคือว่ากำ คิดว่ากำลังเดินดีครับสำหรับเลขวิ่งเนาะครับก็เข้ามาตลอดครับ อ่าวิ่งแปดก็แปดหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้กลับมาเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดเนาะครับเนาะ อ่าเลขวิ่งวันนี้บ่มั่นใจปานใดครับประมาณจัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลขวิ่งวันนี้ หวานวิ่งมันเป็นเลขวิ่ง อ่าส้นกับเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะ มันก็เลยอาจก็เลยว่ามั่นใจปานใดเนาะครับอ่าเอาเบิ่งกันเลยครับ ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับเลขเด่นวันนี้เนาะครับเนาะ สามตัวมาหนึ่งตัวเด่น สองเก้าสามครับ สอง เก้า สามครับ สองเก้าสาม สองเก้าสามนี่ต้องมาหนึ่งตัวครับบ่มาบนกับมาล่างเลขเด่นบนแหละแต่ว่ากันล่างครับ เลขมาบนบ่บ่มาบนกับมาล่าง ตำรับเป็นเลขเด่นบนถ้ามันไปลักลอยกัน ถือว่าไปล่างเนาะครับเนาะมาสิบหน่วยก็ถือว่ามาบน นะครับ อ่า เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่น เก้ากับสองครับ เด่นเก้ากับสอง วิ่งเก้าครับ วันนี้วิ่งเก้า มันส้นอ่า มันเป็นเป็นเลขเป็นเลขตัวเก่าเนาะครับงวดที่แล้วมันออกเก้า เก้าหกข้างล่างเนาะครับออกเก้าหกข้างล่าง ออกเก้าหกข้างล่าง เออลืมเขียนตัวหลังเนาะครับ งวดที่แล้วออก ข้างล่างเก้าหก ลืมไป นี่ครับเขาเรียกเก้าตัวนี้ครับ เด่นเด่นเจ็ดแปดเก้า เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นเก้าแปดกับเก้า ส่วนตัวร่องเขาเรียกล่างครับส่วนตัวร่องเขาเรียกล่างลืมไป อ่ะ วันนี้เด่นเก้ากับสองตัวร่องสีมา ล่างอยู่มั้งครับวันนี้ วิ่งเก้าตัวเดียว วิ่งเก้าตัวเดียว ส่วนเหรียญจับคู่ครับ หกคู่คือเก่าเนาะครับ จับคู่ รูดเก้าครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสาม เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดครับนะเอาแบบนี้เลยครับงวดที่แล้วมันเว้นเลขแปดไปออกแปดหนึ่ง งวดนี้บ่เว้นครับ เต็มไปเลยครับ ถ้าเก่ามากคือเขาเนาะครับเนาะ ถ้าเก่าบ่มากก็รูดครับ ถ้าเก่ามากต้องมีตัวหนึ่งอะไรอยู่ในนี้ครับต้องเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าห้า เก้าเจ็ดครับ ฟันธง เป็นชุดเด่นเนาะครับ เด่นสามคู่ เด่นให้เรื่อยๆเด่นให้เล่นให้ทุกทุกคลิปครับแต่ว่าบอกเขาจักคลิป เด่น วันนี้เนี่ยคิดว่าถ้าเก่ามาต้องมาครับ วันนี้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด คิดว่าคือสิบรุดครับ วันนี้บรุษเนี่ย ส่วนเลขเก่าครับ เลขวิ่งเก่ามันใจ ครึ่งเดียวครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันงวดที่แล้วมันออกเก้าเก้าหกไปแล้วเนาะครับเนาะแต่ก็บ่แน่ อาจจะว่าบนก็ได้เพราะว่าเลขผมมันเด็กมันเป็นเป็นเลขเด่นบนเนาะครับ อาจจะมาข้างบนเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้เนาะครับเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับอาจารย์เดือนเด้อครับ เพราะว่า จับคู่ผมก็ยังบ่ทันแม่นส่วนเลขวิ่งนี่ว่า เข้าทุกงวดครับเลขวิ่งเข้าทุกงวด สามตัวมันหนึ่งตัวตัวมันหนึ่งตัวครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวเด่นสองเก้าสามครับเด่นสองเก้าสาม อ่าส่วนเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นเก้ากับสองวิ่งเก้าตัวเดียวครับวิ่งเก้าตัวเดียวส่วนเลขจับคู่ก็มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด อ่าส่วนเด่นส่วนเด่นส่วนฟันธงเนาะครับเนาะเด่นให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามตัวบริจับครับเพราะว่าจับกับพวกเขานะครับเนาะครับสำหรับนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะจงอยู่ดีมีแห้งถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสินพารวยนำเด้อครับสวัสดีครับ